nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทพเจ้าจีนองค์หนึ่ง ซึ่งผมว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรืออาจจะคุ้นภาพลักษณ์ ท่านมักจะถูกเรียกว่า เทพสามตานะครับ นั่นคือเอ้อหลางเสินครับผม จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยโหทั้งตำนานทั้งเรื่องเล่าต่างๆ นี่น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ภาพจำแรก ๆ เลยก็คือ ท่านเป็นเทพนักรบ ดูทรงพลัง แล้วก็มีดวงตาที่สามกลางหน้าผาก แล้วก็มีสุนัขคู่ใจใช่ไหมครับ ที่เราเรียกกันติดปากว่าเห่าฟ้า
ถูกต้องเลยค่ะ เอ้อลาวเสินหรือว่าถ้าตามชื่อเดิมก็คือหยางเจียนเนี่ยนะคะ เป็นเทพที่มีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยในตำนานของจีน ทั้งเรื่องการต่อสู้ปราบมารช่วยเหลือคน แล้วก็ยังโยงไปถึงเทพองค์อื่น ๆ ด้วยอย่างงกเซียนฮ่องเต้ หรือแม้แต่คู่ปรับที่แบบโห ฝีมือฉกาจมาก อย่างซุนโหคง หรือเห้งเจียที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ
ครับผม งั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ อยากจะลองเจาะลึกเรื่องราวของท่าน ดูตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นเลย พลังความเชื่อต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันมีแง่คิดอะไรที่เราพอจะเรียนรู้จากชีวิตท่านได้บ้าง โดยเฉพาะอาจจะสำหรับผู้ฟังที่อยู่ในช่วงวัยสัก30-40 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นวัยที่เจอความท้าทายเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าใครจะเคยฟังเรื่องท่านมาก่อนหรือไม่ก็ตาม วันนี้เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นเราเริ่มกันที่จุดกำเนิดของท่านเลยดีไหมครับ ชื่อเดิมคือหยางเจียน เป็นลูกชายคนที่สอง
ใช่ค่ะ คือเรื่องพ่อของท่านเนี่ยตำนานก็มีหลายแบบนะคะ บางที่ก็บอกว่าเป็นขุนนางชื่อหลี่ปิง สมัยราชวงศ์ฉิน บางทีก็ว่าเป็นบัณฑิตชื่อหยางเทียนโย แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือคุณแม่ของท่าน ชื่อเหยาจีค่ะ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นถึงน้องสาวแท้ๆขององค์เน็กเซียนฮ่องเต้เลยนะ ผู้ปกครองสวรรค์สูงสุด แต่เรื่องมันเกิดพลิกผันตรงที่เหยาจีซึ่งเป็นเทพธิดาเนี่ยกลับไปรักกับมนุษย์ธรรมดา ซึ่งมันผิดกฎสวรรค์ร้ายแรงมากค่ะ
โห การที่เทพรักกับมนุษย์นี่ ฟังดูเป็นพล็อตที่แบบต้องห้ามมากเลยนะครับ แล้วพอเป็นแบบนี้ผลลัพธ์มันเป็นยังไงครับ มันคือการท้าทายกฎที่ยิ่งใหญ่มาก
รุนแรงมากค่ะ พอเรื่องไปถึงหูเง็กเซียนฮ่องเต้ หรือบางตำนานก็ว่าเป็นเจ้าแม่หวังหมู่นะคะ ก็คือโกรธมาก มีคำสั่งลงโทษสถานหนักเลยทำให้พ่อของหยางเจียน แล้วก็พี่ชายคนโตคือหยางเจียวเนี่ย เสียชีวิตไปเลย
โอ้โห
ส่วนแม่เหยาจีก็โดนลงโทษเหมือนกัน แต่เป็นจับไปขังไว้ใต้ภูเขา ชื่อว่าเขาเถาซาน เหลือรอดมาก็แค่ตัวหยางเจียนกับน้องสาว ชื่อหยางฉาน แต่ก็คือต้องกำพร้าแล้วก็พลัดพรากจากแม่ไปเลยตั้งแต่เด็ก
เหลือเชื่อเลยนะครับ การเริ่มต้นชีวิตด้วยเรื่องเศร้าขนาดนี้ มันส่งผลต่อการเติบโตหรือตัวตนของท่านในเวลาต่อมายังไงบ้างครับเนี่ย เหมือนเป็นปมใหญ่ในชีวิตเลย
แน่นอนค่ะ ประสบการณ์วัยเด็กมันก็หล่อหลอมตัวตนเนาะหลังจากที่ต้องเร่ร่อนไปกับน้องสาวเนี่ย สุดท้ายก็ได้ไปเจอกับเจ้าแม่หนีวาค่ะ
อ๋อเจ้าแม่หนีว่า
ใช่ค่ะ ตามตำนานหนึ่งก็ว่าท่านเป็นเทพีโบราณที่สร้างโลก สร้างมนุษย์ ซ่อมสวรรค์อะไรแบบนี้ ท่านก็สงสารก็เลยรับอุปการะไว้ หยางเจียนก็เลยได้โอกาสฝึกวิชาอย่างเข้มข้นเลย จนสำเร็จวิชาสำคัญคือขวานเทวะค่ะ
การฝึกวิชานี่เหมือนเป็นการหาทางระบายความเจ็บปวด หรือว่าเป็นการเตรียมตัวเพื่อเป้าหมายบางอย่างครับ เช่นแบบแก้แค้น หรือว่าช่วยครอบครัวอะไรแบบนี้ครับ
อาจจะทั้งสองอย่างนะคะ แต่แรงผลักดันที่ชัดเจนมากๆเลย ปรากฏขึ้นตอนที่ท่านรู้ว่าแม่ยังไม่ตายนะ แต่ว่าถูกขังอยู่ที่เขาเถาซาน
อือฮึ
ด้วยความกตัญญูแล้วก็วิชาที่เรียนมาเนี่ย หยางเจียนก็เลยใช้ขวานเทวะนั่นแหละ บุกไปผ่าภูเขาเถาซานเลย ช่วยแม่ตัวเองออกมาได้สำเร็จ
การกระทำนี้ถึงแม้จะมาจากความกตัญญูก็จริง แต่มันก็เหมือนเป็นการประกาศสงครามเล็กๆ กับสวรรค์โดยตรงเลยหรือเปล่าครับ เพราะมันคือการท้าทายคำสั่งของงกเซียนฮ่องเต้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ ท้าทายอำนาจสวรรค์อย่างแรงเลย แล้วก็แน่นอนว่างกเซียนฮ่องเต้ก็สั่งลงโทษหยางเจี้ยนอีกรอบ แต่ว่าคราวนี้ท่านโชคดีหน่อย ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์อาของท่านก็คือท่านเจียงจือหยาค่ะ
อ๋อท่านเจียงจือหยาที่อยู่ในเรื่องห้องศิลป์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านเป็นนักปราชญ์นักการทหารคนสำคัญในยุคนั้นเลย ท่านก็ช่วยทูลขอผ่อนปรนโทษให้
แล้วเงื่อนไขการผ่อนโทษคืออะไรครับ รอดมาได้ยังไง
เงื่อนไขนี้ก็ยิ่งใหญ่มากค่ะ คือหยางเจี้ยนจะต้องไปสร้างคุณงามความดี ให้ครบถึง 100,000 ครั้ง เพื่อเป็นการไถ่โทษแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้สวรรค์เห็น
100,000 ครั้งโหฟังดูเป็นตัวเลขที่แบบเยอะมาก นี่มันไม่ใช่แค่การลงโทษธรรมดาแล้วมั้งครับ มันเหมือนการทดสอบที่ยาวนานมาก หรืออาจจะเป็นวิธีที่สวรรค์ใช้ควบคุมเทพที่เก่งมากๆ แต่ก็ดูมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอย่างท่าน ให้อยู่ในกรอบหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ การทำความดีแสนครั้งเนี่ยอาจจะมองได้หลายแง่มุม แต่ว่าในช่วงที่ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรนี่เอง ท่านก็ได้สร้างวีรกรรมสำคัญสำคัญไว้เยอะเลยค่ะ หนึ่งในเรื่องที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ การไปช่วยพ่อตามตำนานที่ว่าเป็นหลี่ปิงนะคะ ปราบมังกรที่มันก่อเรื่องน้ำท่วมสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
อ๋อ อ ครับ
การกระทำครั้งนี้แล้วก็วีรกรรมอื่นๆเนี่ยก็ทำให้คนเริ่มนับถือท่านมากขึ้น แล้วก็เริ่มเรียกท่านว่า เทพเจ้าเอ้อหลาง ซึ่งแปลประมาณว่าเทพบุตรองค์รองนะคะ
การต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำๆด้วยการทำความดีนี่ มันก็คล้ายๆกับชีวิตคนทำงานเหมือนกันนะครับ ที่ต้องสร้างผลงานต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้คนยอมรับในองค์กรในสังคม
เทพได้เลยค่ะ แล้วพอท่านบำเพ็ญความดีครบตามเงื่อนไข100,000ครั้งแล้วเนี่ย ในที่สุดท่านก็ได้ขึ้นสวรรค์อย่างสมเกียรติเลย ได้รับแต่งตั้งเป็นถึงแม่ทัพสวรรค์ คุมกองทัพทางทิศตะวันตก แล้วก็เป็นหนึ่งในห้าแม่ทัพใหญ่ของสวรรค์เลยนะคะ อยู่เคียงข้างเทพเก่งๆ อย่างเทพนาจา คอยดูแลสวรรค์กับโลกมนุษย์
ทีนี้มาถึงเอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดของท่านเลย คือดวงตาที่ 3 กลางหน้าผาก ดวงตานี้มันมีความหมายพิเศษยังไงครับ
ดวงตาที่ 3 หรือที่บางทีเรียกว่าเทียนเหยียนนะคะ แปลว่าตาฟ้าหรือตาสวรรค์เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาญาณ ความสามารถในการมองเห็นความจริงแท้ มองทะลุภาพลวงตา สิ่งลี้ลับ หรือว่าใช้ในการมองหา แล้วก็ปราบพวกปีศาจ
ครับ
บางตำนานก็บอกว่า ตาที่ 3 นี่แหละ คือคันฉ่องวิเศษ หรือเจ้าเยาจิ้ง เป็นกระจกส่องวิญญาณที่แบบส่องปุ๊บจะเห็นร่างจริงหรือชาติกำเนิดเดิมของผู้ที่ถูกส่องได้เลย
โอ้โห ดวงตาที่ 3 นี่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการมองทะลุเปลือกนอกไปถึงแก่นแท้เลยนะครับ ซึ่งน่าจะสำคัญมากสำหรับเทพที่ต้องดูแลความยุติธรรม แยกแยะถูกผิด แล้วอาวุธคู่กายล่ะครับ
อาวุธประจำตัวที่เด่นที่สุดเลยจะคือ ทวนสามแฉกสองคมค่ะ หรือซานเจียนเหลียงเรื่นเตา อันนี้เป็นอาวุธที่ทรงพลังแล้วก็เป็นภาพจำของท่านเลย นอกจากนี้บางตำนานก็บอกว่ามีธนูทองกับดอกสอนเงินด้วยนะคะ
และแน่นอนขาดไม่ได้เลยสหายสี่ขาคู่ใจ เห่าฟ้าหรือชื่อจีนคือเสี่ยวเทียนเฉือนเนี่ย สุนัขเทพตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ เห็นว่ามีหลายตำนานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตำนานเยอะเหมือนกัน บ้างก็ว่าเป็นหมาจรจัดธรรมดาที่ท่านสงสาร เลยเมตตาเอาขึ้นสวรรค์ไปด้วย บ้างก็ว่าเป็นอาวุธวิเศษ เป็นแก้วอะไรสักอย่าง ที่แปลงร่างเป็นหมาล่าเนื้อสีขาวได้
อ๋อ
แต่ไม่ว่าที่มาจริง ๆ จะเป็นยังไง เห่าฟ้าก็ถือเป็นผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์มากๆ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการสู้รบเคียงข้างท่านตลอดเลยค่ะ
นอกจากตาที่ 3 อาวุธหมาเทพแล้ว ท่านมีพลังพิเศษอื่น ๆ อีกไหมครับ
ท่านขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังมหาศาลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความสามารถที่เด่นมากๆอีกอย่าง คือการแปลงกายได้ถึง 72 ท่าค่ะ
72 ท่า
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากตรงที่จำนวนท่าแปลงกายเนี่ย มันเท่ากันเป๊ะๆกับคู่ปรับคนสำคัญของท่านเลย ก็คือซุนหงอคงหรือเห้งเจียนั่นเองค่ะ
พอพูดถึงเห้งเจีย คำถามยอดฮิตที่ทุกคนต้องอยากรู้เลยครับ ระหว่างเอ้อหลางเสินกับซุนหงอคง สรุปแล้วใครเก่งกว่ากันแน่ครับ
หัวเราะเล็กน้อยค่ะ เป็นคำถามคลาสสิกเลยค่ะ คำถามนี้ คือทั้งสองท่านเนี่ยมีพลังแปลงกาย 72 ท่าเท่ากัน ก็ถือว่าเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากผลการสู้กันครั้งสำคัญตอนที่เห้งเจียบุกสวรรค์แล้วเอ้อหลังเสินได้รับคำสั่งให้มาปราบเนี่ย ผลก็คือเอ้อหลังเสินเป็นฝ่ายจับเห้งเจียได้สำเร็จค่ะ
อ้าวเหรอครับ มีรายละเอียดไหมครับว่าทำไมถึงจับได้ มีจุดตัดสินแพ้ชนะกันตรงไหน
มันก็มีบางตำนานที่เล่ารายละเอียดตอนสู้กันแปลงกายแข่งกันนะคะว่าเหมือนเห้งเจียจะลังเล หรือว่าไม่ยอมแปลงร่างเป็นสัตว์บางชนิดที่ตัวเองไม่ชอบ หรือดูต่ำต้อย อย่างเช่นหมาอะไรแบบนี้
อ๋อ
แต่เอ้อหลังเสินไม่มีข้อจำกัดตรงนั้น ก็เลยใช้จังหวะนั้นเอาชนะไปได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ต้องถือว่าฝีมือใกล้เคียงกันมาก การสู้ครั้งนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถไหวพริบของทั้งคู่เลย
น่าคิดนะครับว่าการสู้กันครั้งนั้น นอกจากเรื่องฝีมือแล้ว มันอาจจะสะท้อนความแตกต่างด้านนิสัย หรืออาจจะเป็นจุดแข็งจุดอ่อนบางอย่างของทั้งคู่ด้วยหรือเปล่า อย่างเอ้อหลังเสินที่ดูจะสุขุมกว่าทำตามหน้าที่มากกว่า
เป็นไปได้ค่ะ ความต่างทางบุคลิกทัศนคติมันก็ส่งผลต่อกลยุทธ์การตัดสินใจตอนสู้ได้เสมออยู่แล้วค่ะ
ด้วยวีรกรรม ความสามารถแล้วก็ภาพลักษณ์ของเทพนักรบที่ดูผดุงคุณธรรมทำให้คนนับถือบูชาท่านเยอะมากเลย แล้วส่วนใหญ่เขาขอพรท่านในด้านไหนเป็นพิเศษครับ
ท่านเป็นเทพแห่งการต่อสู้ชัยชนะ ความสำเร็จ ความกล้าหาญความยุติธรรม แล้วก็ความกตัญญูนะคะ คนก็เลยนิยมบูชาเพื่อขอพรให้มีความแข็งแกร่ง ทั้งกายทั้งใจให้สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ ป้องกันภัยอันตรายสิ่งชั่วร้าย รวมถึงขอเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วย โดยเฉพาะพวกข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หรือนักธุรกิจที่แบบต้องการความสำเร็จในการแข่งขัน นอกจากนี้ท่านยังถือเป็นเทพประจำตระกูลหยาง แซ่หยาง แล้วก็เป็นต้นแบบของความซื่อสัตย์กตัญญูด้วยค่ะ
มีธรรมเนียมการบูชาหรือวันสำคัญอะไรที่เกี่ยวกับท่านไหมครับ
มีการพูดถึงวันคล้ายวันประสูติของท่านนะคะ คือวันที่ 23 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติจีน ส่วนเครื่องบูชาก็มักจะเป็นผลไม้มงคล ธูป5ดอก หรือบางทีอาจจะมีขนม หรือพวกอาวุธจำลองเพื่อสื่อถึงพลังอำนาจของท่าน แล้วก็มีบทสวดบูชาที่เน้นขอพรเรื่องการปกป้อง ความกล้าหาญความสำเร็จประมาณนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้สำรวจเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่งของท่านไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้ฟังกันบ้าง โดยเฉพาะ คนที่อยู่ในช่วงวัย 30-40 ปีเนี่ย มีแง่มุมไหนจากชีวิตของเอ้อหลังเสินที่น่าจะให้ข้อคิดหรือเป็นบทเรียนสำหรับช่วงวัยนี้ได้บ้างครับ
มีหลายแง่มุมเลยค่ะ ที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อมโยงได้ดี อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องความทรหด แล้วก็การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ชีวิตท่านเนี่ยเริ่มจากศูนย์เลย หรืออาจจะติดลบด้วยซ้ำจากเรื่องเศร้าในครอบครัว แต่ท่านไม่จมอยู่กับอดีต กลับมุ่งมั่นฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนก้าวข้ามอุปสรรค สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ได้
อันนี้น่าจะตรงใจหลายคนในวัยนี้เลยนะครับ ที่อาจจะเคยเจอความล้มเหลว ผิดหวัง หรือต้องเริ่มอะไรใหม่ ๆ การเห็นตัวอย่างของความไม่ยอมแพ้แบบนี้ ก็น่าจะเป็นกำลังใจที่ดีเลยครับ
ใช่ค่ะ ต่อมาก็คือเรื่องความกตัญญูและความรับผิดชอบต่อครอบครัว แรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ท่านกล้าทำเรื่องใหญ่ ๆ อย่างท้าทายสวรรค์ ก็คือการช่วยแม่ ซึ่งมันสะท้อนความสำคัญของครอบครัวมากๆ ในวัย 30-40 เนี่ย หลายคนก็มีบทบาทเป็นเสาหลักของบ้านแล้ว ต้องดูแลพ่อแม่หรือลูกๆ ความรับผิดชอบตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องบริหารจัดการให้สมดุลค่ะ
การสร้างสมดุลระหว่างครอบครัวกับงานหรือเป้าหมายส่วนตัว นี่เป็นโจทย์ใหญ่ของคนวัยนี้จริง ๆ ครับ
ประเด็นถัดมาคือการใช้พลังอำนาจอย่างมีคุณธรรมค่ะ ท่านเป็นเทพที่เก่งมาก มีพลังมหาศาล แต่ใช้พลังนั้นไปในทางที่ถูก คือปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ปราบปรามสิ่งชั่วร้าย อันนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยว่า เมื่อเรามีอำนาจ มีตำแหน่ง หรือมีความสามารถเหนือกว่าคนอื่น ควรจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ไปเบียดเบียนใคร
การมีอำนาจและยังคงความถูกต้อง มีคุณธรรมไว้ได้นี่ท้าทายมากนะครับ ยิ่งในสถานการณ์ที่กดดันมาก ๆ ด้วย
จริงค่ะ แล้วอีกบทเรียนสำคัญคือความเพียรพยายาม และความอดทนอย่างสูง การต้องทำความดีตั้งแสนครั้งเนี่ย มันบอกเราเลยว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต มันต้องใช้เวลา ความมุ่งมั่น สม่ำเสมอ ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ ชั่วข้ามคืน
เหมือนวิ่งมาราธอนไม่ใช่วิ่ง100 เมตร
ใช่เลย ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมาะกับเป้าหมายระยะยาวที่คนวัยนี้มักจะตั้งไว้ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว นอกจากนี้การเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ทัดเทียม อย่างตอนสู้กับเห้งเจีย ก็สอนว่าในโลกความจริง เราต้องเจอคู่แข่งที่เก่งกาจ การจะเอาชนะได้ต้องใช้ทั้งฝีมือ กลยุทธ์ แล้วก็การเข้าใจคู่ต่อสู้ด้วย ซึ่งอันนี้ปรับใช้ได้เลยกับการทำงานหรือการทำธุรกิจ
และสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก ๆ คือ ความซับซ้อนในการตัดสินใจครับ ตัวตนของเอ้อหลางเสินเนี่ยไม่ได้ขาวสะอาดบริสุทธิ์ไปซะหมด ท่านภักดีต่อสวรรค์นะ แต่ก็มีความผูกพันกับครอบครัว บางครั้งการกระทำอาจจะดูเย็นชา หรือต้องเลือกทางที่มันยากลำบาก มันสะท้อนความจริงของชีวิตผู้ใหญ่เลย ที่การตัดสินใจมันไม่ได้มีแค่ถูกกับผิด แต่มันเต็มไปด้วยสีเทา ต้องชั่งน้ำหนักหลายอย่างมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่าในอุดมคติเยอะ การตัดสินใจหลาย ๆ ครั้ง มันต้องประนีประนอม หรือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในสถานการณ์นั้น ๆ ซึ่งตำนานของเอ้อหลางเสินก็สะท้อนมุมนี้ออกมาได้ดีค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของเอ้อหลังเสินเทพสามตาผู้ยิ่งใหญ่กันอย่างรอบด้านเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ยากลำบาก การต่อสู้ดิ้นรน การพิสูจน์ตัวเอง จนกลายเป็นเทพผู้ทรงพลัง แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือ
ท่านเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความยุติธรรม ความกตัญญู แล้วก็จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ ค่ะ เรื่องราวของท่านเป็นมากกว่าตำนาน แต่ยังให้บทเรียนที่ล้ำค่า เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับความท้าทาย การใช้อำนาจ แล้วก็ความสำคัญของความมุ่งมั่นนะคะ
สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือ ภาพของการที่เทพองค์หนึ่งต้องพยายามสร้างสมดุลตลอดชีวิตเลยนะ ระหว่างหน้าที่ต่อสวรรค์ซึ่งเปรียบเหมือนองค์กรหรือระบบใหญ่ๆเนี่ยกับความผูกพันส่วนตัวกับครอบครัว แล้วก็การใช้พลังความสามารถของตัวเอง มันสะท้อนภาพชีวิตของคนในวัย 30-40 ได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่ต้องแบบ juggle หลายบทบาทพร้อม ๆ กัน
ใช่เลยค่ะ วัยนี้เป็นช่วงที่ภาระความรับผิดชอบมันถาโถมเข้ามาจริง ๆ การตัดสินใจต่างๆ มันซับซ้อน ไม่มีคำตอบสำเร็จรูป ต้องเรียนรู้ที่จะนำทางชีวิต ท่ามกลางความขัดแย้ง ความคาดหวังต่างๆ ซึ่งก็คล้ายๆ กับที่เอ้อหลางเสิงต้องเผชิญในบริบทของตำนานเลยค่ะ
หรือบางทีเรื่องราวของท่านที่ต้องเพียรทำความดีมากมายภายใต้อำนาจสวรรค์ที่เคยสร้างบาดแผลให้ครอบครัว อาจจะให้ข้อคิดเกี่ยวกับการยืนหยัดทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น หรือการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง แม้จะอยู่ในระบบหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะไม่ได้ยุติธรรมกับเราเท่าไหร่นัก ก็น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดให้ผู้ฟังได้เก็บไปขบคิดต่อได้นะครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ